มาครับวันนี้ผมมีกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ D-Max มาฝากกันไมล์แค่ สี่หมื่น คันนี้ D-Max หนึ่งจุดเก้า เกรด L นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ออโต้สีเทาลัมโบนะบอกได้เลยว่าเป็นสียอดนิยมแล้วก็ยอดฮิตของทาง Isuzu เลยก็ว่าได้นะครับผมคันนี้นะอย่างก็ได้ป้ายแดงนะเดี๋ยวผมพาไปส่องรายละเอียดภายในคร่าวๆนะครับผม นี่ครับขนาด พลาสติกยังไม่ได้แกะออกนะครับเบาะสภาพสวยๆตึงๆเกียร์ออโต้ได้จอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วนะมาพร้อมกล้องมองหลังให้นะครับรถสวยมากไม่มีช้ำคันนี้มาในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ออกรถคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้จัดเต็มไปได้เลยนะผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทใครอยากได้หรือว่าใครสนใจอยู่นะครับรับชมคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวผมพาเช็คอย่างละเอียด สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมพามาชมรถเข้าใหม่นะเป็นตัวกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เกรด L นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ได้สีเทาลัมโบนะสวยๆเลยสีนี้สวยมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นสีที่ ต้องบอกได้ว่าเป็นสีที่ยอดฮิตของทาง Isuzu ก็ว่าได้นะคันนี้ไมล์แค่ สี่หมื่น เท่านั้นนะรถปี สองพันยี่สิบสอง นะไมล์น้อยด้วยนะครับผมราคาคันนี้นะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสามารถออกรถฟรีดาวน์นะอันนี้คือฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับในกรณีที่เอาฟรีดาวน์นะเดี๋ยวส่วนรายละเอียดตัวรถนะจะสวยขนาดไหนไปรับชมในคลิปเต็มๆพร้อมกันเลยนะครับ นะครับสำหรับกระจังหน้าได้แบบนี้นะนี่ สีเทาแบบนี้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ใสๆแบบนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะด้านหน้าสภาพสวยๆเลยเป็นรถที่ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานพร้อมตั้งขายนะครับผม นี่ไฟหน้าฝั่งนี้ใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าว นะไฟเลี้ยวนะแล้วก็ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ผิวพรรณเหลี่ยมสันที่ฝากระโปรงก็คมๆสวยๆไม่มีบุบไม่มีหลักยิ้มนะคะได้รถสวยๆสภาพน่าใช้ไปใช้ไปใช้งานเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน ภาษีหมดปี หกแปด เดือนเมษายนนะฮะต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่ร้านของเราต้องบอกไว้ก่อนว่าขายรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับพี่ๆได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเราดูแลก่อนปล่อยให้นะฮะมีการ คิว ซี รถก่อนปล่อย นะฮะคันนี้ก็เข้ามาใหม่นะ รถตั้งขายอยู่ที่สาขาสองเพิ่งเพิ่งขับข้ามมาจากฝั่งสาขาหนึ่งนะฝั่งนู้นนะครับอยู่ตรงข้ามกันนี่เองนะครับผม ตัวล้อแม็กเดิมนะฮะขอบสิบเจ็ดนะฮะได้ยาง Bridgestone นะยาง Bridgestone เป็น ปี สองพันยี่สิบสองอ่าสองพันยี่สิบสอง ก็น่าจะเป็นยางที่ติดมาจากตอนที่เป็นป้ายแดงอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับดูภายในซุ้มล้อ นี่นะฮะรอยอาร์คหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับโช้คเดิมนะฮะ มีฝุ่นๆบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกไปเพิ่งขับข้ามมาจากสาขาที่หนึ่งนะฮะรถชงเสร็จแล้วก็เอามาตั้งขายสาขาสองนะครับ กระจกมองข้างของเขามาพร้อมไฟเลี้ยวตรงนี้นะฮะปรับพับไฟฟ้า ติดในส่วนของคิ้วกันสาดให้แล้วนะครับสวยงามมากแล้วก็ฟิล์มเป็นของไฮคูลอย่างดีนะฮะพร้อมใช้งานสภาพสวย เข้ามาดูรายละเอียดภายในกันนะครับ ภายในเนี่ยเริ่มที่เบาะเลยเบาะผ้าสภาพสวยนะตึงๆไม่มีฉีกไม่มีขาด นะครับ สวยนะภายในเนี่ยดูตัวเบาะสวยมาก นะแล้วก็รถไม่มีช้ำ ตัวม่านบังแดดตรงนี้พลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับผม นะครับภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะครับ แผงประตูก็สภาพสวยไม่มีช้ำตรงนี้เป็นวัสดุหนังที่บุนุ่มมา กระจกระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับมีเซ็นทรัลล็อกให้ครบปรับพับกระจกไฟฟ้าได้นะฮะ แล้วก็ น็อตนะฮะตรงประตูไม่มีแกะไม่มีขยับ มาร์คสีอยู่แบบครบๆนะครับไม่มีรอยขัน แป้นเบรกแป้นเกียร์นะอ่าแป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนงสนิมนะมีระบบการลื่นไถลนะปรับไฟหน้าสูงต่ำได้แล้วก็ระบบ auto stop start มีมาให้นะฮะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สภาพพวงมาลัยสวยไม่มีลอกไม่มีร่อน ซ้ายมือสามารถรับสายวางสายปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงได้นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเลขไมล์กันนิดนึงว่าตอนนี้ ไมล์ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ไมล์ประมาณ สี่หมื่น โลถ้วนๆนะครับผมก็รถใช้งาน สอง ปีไมล์ สี่หมื่น ก็เฉลี่ยปีหนึ่งประมาณ สองหมื่น โล ก็ถือว่ารถใช้งานปกตินะเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราเข้าศูนย์นะหกเดือนหรือว่า หมื่น โลเนี่ยเขาต้องเข้าศูนย์ครั้งหนึ่งปีหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่น โลก็ถือว่ารถวิ่งปกติ ไม่ได้เยอะแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยนะรถใช้งานสองปีประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวขออนุญาตรีเสียงก่อน โอเคเนี่ยครับสามารถรีเสียงที่พวงมาลัยได้ คอนโซลอ่าด้านหน้านะมีที่เก็บของตรงนี้ให้นะใช้งานได้ปกติ ไฟฉุกเฉินนะฮะหน้าจอมีกล้องมองหลังนะเวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีเส้นสายกระยะให้ นะฮะนี่เชื่อมต่อนะครับระบบบลูทูธได้ นะแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะฮะเกียร์อัตโนมัติหก speed ปัดเข้าหาตัวตรงนี้ใช้บวกลบได้นะครับ ตรงนี้มาพร้อมกับตัวล็อกความเร็วเวลาลงทางลาดชันนะครับลงทางชันๆพวกนี้ใช้ตัวนี้สามารถช่วยได้นะฮะรถจะได้ไม่ไหลแรงนะครับผม แล้วก็ที่เก็บของเกด้านหน้ามีสองจุดนะครับสภาพสวยนะอยากได้ป้ายแดงเลยคันนี้นะฮะ เนี่ยครับดูภายในสภาพสวยมากอย่างที่บอกไปพวกพลาสติกพวกนี้ยังไม่ได้แกะออก นะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับสังเกตน็อตประตู สติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะครับสติกเกอร์มอกเดิมไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยโดนสาดสี ขออนุญาตบิดกุญแจปิดไว้ก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับห้องโดยสารกันบ้างนะครับโฉมนี้นะครับตัว L จะยังไม่ได้มีตัว แอร์ นะครับผมแต่ว่าจะมีช่องนะครับรู้สึกจะเป็นช่องชาร์จ ยู เอส บี ตรงนี้ให้หนึ่งจุด อ่าเบาะด้านหลังก็สภาพสวยนะ เบาะไม่มีช้ำเลยรถใช้งานแค่สองปีเบาะไม่มีช้ำนี่สภาพสวยเลย นะแล้วก็ตรงนี้สามารถ ดึงลงมาได้ วางแขนวางแก้วได้สองใบนะครับ เพดานสภาพสวยไม่มีสักยันต์นะลูกค้าไม่บางหลายหลายคนไม่ชอบสักยันต์ก็คันนี้ก็ไม่มีสักยันต์ ซอกประตูนะมาร์คสีอยู่ครบ น็อตประตูไม่มีแกะไม่มีขยับนะประตูเนี่ยเช็คให้แล้วนะครับเนี่ยพวกเนี้ยถ้าไม่มีรอยแกะแสดงว่าประตูเนี่ยไม่เคยถอดทำสี นะแผงประตูก็สภาพนะไม่มีช้ำ เนี่ยครับรถก็ใช้งานปกติปั๊มเดิมโรงงานนะครับไม่มีหายแล้วก็รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบซีลซิลิโคนแนวตรงสวยๆประตูเดิม ไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่ามีการชนหนักเข้ามานะครับผม นะครับด้านท้ายก็สวยๆเลยนะครับเหลี่ยมสันคมๆสวยๆโป่งซุ้มล้อคมๆ ไม่มีบุบไม่มีรักยิ้ม ไฟเบรกนะฮะสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆ โลโก้ทุกตัวอักษรมาครบ นะครับสัญลักษณ์โลโก้ D-Max นะ Isuzu D-Max ไฟเบรกสภาพสวยสมบูรณ์ นะมือจับตรงนี้ก็เป็นแบบโครเมียมมีกล้องมองหลังติดอยู่ตรงนี้นะฮะในส่วนของแม็กไลเนอร์นะ ก็สภาพสวยนะเนี่ยครับ ถ้าไม่ได้โดนทุกหนักเลยนะฮะสภาพสวยมากมีในส่วนของไฟเบรกรุ่นที่สามอยู่ด้านบนตรงนี้ให้นะครับผม อึ๊บอ่า นะครับ อ่ะมาดูผิวพรรณแถบนี้กันบ้างนะครับฝั่งซ้าย ผิวพรรณโดยรวมสภาพสวยนะ สีไม่มีโดดนะสีเดิมโรงงานนะก็เป็นสีเทาดำโบนี่เลยนะเป็นสีเดิมโรงงาน ดูที่แผงประตูฝั่งนี้ สภาพสวยไม่มีช้ำนะครับวัสดุตรงนี้เป็นวัสดุผ้าบุนุ่มมาไม่มีช้ำที่วางแขน ซอกประตูนะฝั่งนี้น็อตไม่มีแกะประตูไม่เคยแกะทำสีหรือว่าเปลี่ยนประตูมานะครับตามจุดมาร์คสีตามสีหัวน็อตเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนนะครับประตูไม่เคยแกะทำสี นะครับก็คือตรงนี้เราจะเช็คทุกจุดเลยว่ารถมันเคยอุบัติเหตุมาหรือเปล่านะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าสนใจรถคันนี้ สามารถดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยเพราะว่าเนี่ยเราดูรายละเอียดแบบเนี้ยให้ดูแบบชัดเจนเลยว่า น็อตตรงประตูเนี่ยจะไม่เคยถูกแกะ เนี่ยตามจุดมาร์คสีโรงงานอยู่ครบ นะฮะหัวน็อตคมๆสวยๆไม่มีรอยประแจ นะมาขูดขีดจากเครื่องมือช่างหรือว่าประแจอื่นๆใดๆนะครับเนี่ยประตูไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะ นะครับดูรายละเอียดตัวรถเนี่ยสวยเดิมหมดเลยนะครับผมแล้วก็ นะได้ไปเนี่ยผมว่าคุ้มค่ามากนะครับผมว่าเพราะว่าราคาเนี่ยก็หายจากป้ายแดงนะประมาณ สองแสนกว่าบาทกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็เหลือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ได้เกียร์ออโต้นะเป็นตัวยกสูง สี่ประตู D-Max ถือว่าเป็นตัวขายดีแล้วก็ผมคิดว่าคันนี้น่าจะไปไวแน่นอนนะครับเพราะว่าปรับสภาพเสร็จแล้วนะพร้อมตั้งขาย มาเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม มาผมพามาดูห้องเครื่องกันบ้างเครื่องยนต์นะเป็นดีเซลนะ หนึ่งจุดเก้า นะฮะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า นะครับพวกตามมาร์คสีต่างๆอยู่ครบถ้วน เนี่ยแห้งๆแบบนี้ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้ม นะครับสังเกตรายละเอียดภายในเนี่ยสวยๆนะเนี่ยครับห้องเครื่อง สวยมากสะอาดนะครับผมมาร์คสีตามสีอยู่ครบ นะครับพวกตามจุด mark สีตามสีตามจุดหัวน็อตต่างๆนะของเขายังอยู่ครบถ้วน นะดูที่ซอกตรงด้านในนะหัวน็อต ซอกด้านในไม่มีขันไม่มีแกะ ฝากระโปรงเนี่ยก็คือยังไม่เคยแกะทำสีสังเกตหัวน็อตยังคมๆแบบนี้ไม่มีรอยขูดขีดจากประจาหรือว่าเครื่องมือช่าง แผ่นกันความร้อนนะครับแผ่นกันความร้อนตรงนี้ก็สภาพสมบูรณ์นะพร้อมใช้งานเลยนะเช็คแล้วก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ นะแล้วก็ตามนะรูกลมๆคมๆแบบนี้นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับไม่มีการ ชนหรือว่าการยุบตัวของตัวฝากระโปรงนะสังเกตรูกลมๆเพราะพวกนี้เวลา มีการชนเข้ามามีการยุบตัวเนี่ยพวกนี้ไม่สามารถเป่าขึ้นรูปให้สามารถกลับมานะฮะรูคมๆแบบนี้ได้ นะเดี๋ยวก็มาดูตรงนี้นะฮะ แก้มในน็อตไม่มีแกะ หัวน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้เช่นเดียวกันไม่มีแกะไม่มีขยับแล้วก็มาดูแก้มซ้ายนะครับแก้มซ้ายดูตัวน็อต นะสังเกตนะ สีจะสม่ำเสมอกันนะครับไม่มีสีโดดนะครับผมแล้วก็เนี่ยตัวเพจตัวรถ เพจเดิมโรงงานนะครับผมอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับตามรูกลมๆอย่างที่บอกนะไม่มีการบิดการเบี้ยว เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับเนี่ยรูกลมๆคมๆ สังเกตสังเกตนะ mark สีหัวน็อตเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนน็อตก็ไม่เคยแกะไม่เคยขยับน็อตไฟหน้าเนี่ยแท้เดิมเลย นะเพราะว่าไฟหน้าไม่เคยถูกขันไม่เคยถูกแกะ นะครับเนี่ยคือรายละเอียดความเดิมตัวรถเลยนะครับผมนะใครสนใจทุกคันนี้นะเป็นว่าก็สามารถติดต่อโทรหาผมได้นะครับหรือว่า add ไลน์เข้ามาได้นะครับผมถ้าอยากให้ผมดูแลเคสให้นะครับรับประกันนะครับดูแลทุกเคสนะครับเหมือนดุจญาติพี่น้องนะครับทุกคันนะหลังจากที่ลูกค้าจองมาแล้วผมเข้าไปเช็ครายละเอียดเองกับมือเลยว่าต้องมีรายละเอียดตรงไหนให้ช่างทำบ้างนะครับแล้วก็เรื่องจากไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นสามารถรองรับได้ทุกอาชีพลองทักมาปรึกษากันก่อนได้นะครับขอแค่ไม่ติดเครดิตไม่ติดบูโรนะครับแล้วก็มีอาชีพชัดเจนมีเอกสารชัดเจนก็สามารถออกรถได้ทุกคนนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าตัว Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะเกรด L เกียร์ออโต้คันนี้นะปี สองพันยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ย้ำอีกครั้งว่าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทผ่อนเริ่มต้นนะครับใครสนใจ โทรเข้ามาได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรถคันสวยๆคันต่อไปครับ